กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งหลุมคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเจ้าลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญตนุ ดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีกันย์ครับ ในเดือนธันวาคมนี้ ดาวพระพุธสถิตที่เรือนพันธุ ได้ตำแหน่งดวงเป็นประ แต่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้ตลอดเดือนธันวาคมนี้ จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณจะมีกำกึดมีความคิดความตั้งใจในการ ก่อร่างสร้างตัวในการอยากสร้างรากฐานฐานะครับ และถ้าคุณตั้งใจแล้วลงมือเนี่ยลงมือทำ จะสามารถมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ความสำเร็จนั่นครับ มีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน ได้ที่อยู่อาศัย ได้ที่ดิน หรือรถยนต์หรือยานพาหนะโดยครับ คุณจะสามารถเนี่ยได้อย่างราบรื่น มีโชคลาภประสบความสำเร็จในด้านหลักทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โดยครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระพุธสถิตที่เรือนพันธุ ที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัย ที่ดินยานพาหนะรถยนต์ ได้มาตรฐานดวงเป็นพระ และได้ตำแหน่งเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์ครับ ส่งผลให้ตลอดเดือนธันวาคมนี้ต่อไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์นั่น ดวงการงานของคุณ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานของคุณ อาจจะบ่ใครลงตัวพ่องครับ งานบ่ได้ต่อเนื่อง แต่ด้วยดาวของคุณ ดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต้ คอยให้ความช่วยเหลือ คอยสนับสนุนคุณ ช่วยในการแก้ไขปัญหางาน ให้มีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ และแหมความหมายหนึ่งก็คือคุณอาจมีเกณฑ์ต้องย้ายบ้าน ย้ายที่พักอาศัย ย้ายสถานที่ประกอบการ หรือการย้ายที่ทำงานครับ และมีโอกาสได้เปลี่ยนงาน ได้เปลี่ยนตำแหน่งงาน ได้ทำงานในสถานที่ใหม่ด้วยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้อง ไปเจออย่างที่ใหม่ๆ แต่ดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอนครับ และแหมความหมายหนึ่งก็คือคุณอาจมีเกณฑ์ต้องเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือการซ่อมแซมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ของคุณ เพื่อให้ได้ใช้งานเป็นปกติเหมือนเดิมครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดีครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนธันวาคมนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ด ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนสหัชชะในตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้วันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคม ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ ในช่วงนี้ถ้าคุณมีการเดินทางโดยหน้าที่อาชีพการงานของคุณ การติดต่อประสานงาน การทำการค้าการขาย ที่มีการเดินทางข้ามเขตข้ามจังหวัดหรือการเดินทางไกลครับ งานของคุณจะราบรื่นดี ได้รับสตังค์รายได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่าครับ หรือว่าถ้าคุณทำงานธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางโลจิสติกส์รถส่งของ การรับส่งสินค้า งานประชาสัมพันธ์หรือการเป็นตัวแทนนายหน้าปอก้าคนกลางครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักครับ เป็นช่วงเวลาของการทำงานแล้วทำเงินให้กับคุณได้จัดหนักครับ ต่อมาวันที่แปดธันวาคมเวลาตีสามหกนาที ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนพันธุในตำแหน่งเป็นดวงมหาจักร มีความเจริญ ในตำแหน่งเป็นดวงอุดมเกณฑ์ ที่แปลว่ามีมากอุดมสมบูรณ์ครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ครับ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณจะมีความคิดความตั้งมั่นตั้งใจในการประกอบอาชีพการงานครับ อยากทำมาหาเงินส่งเสริมให้เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะสร้างรากฐานฐานะให้กับตัวเก่าได้ครับ มีโอกาสได้บ้าน ได้ตีดิน ได้รถ หรือยานพาหนะ หรืออสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบอื่นได้ตัวครับ อู้ได้ว่ามีเงินเป็นหลักทรัพย์ มีทรัพย์สินเป็นหลักฐานให้กับตัวคุณครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีกันย์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเงิน เจ้าหน้าที่การเงิน ธนาคาร นายทุนจัดสรรทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน หรือใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นกองทุนรวมครับ ก็จะมีโอกาสได้ใช้ข้อมูลความสามารถของคุณในการเห็นโอกาสช่องทางในการทำเงินครับ ให้เงินทำงานสร้างรายได้มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าให้กับคุณตัวครับ และแหมความหมายหนึ่งก็คือคุณก็จะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ได้รับรายได้ ได้รับทรัพย์สิน จากบุพการี จากพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ ถ้าทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่ากูครองคนฮัก ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพฤหัสบดีสถิต ตีเรือนปัตตนิเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดาวมีความเข้มแข็งครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่น ด้านความฮักและเสน่หาเป็นความฮักแบบอบอุ่นความฮักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันครับ คนฮักจะจักนำพาส่งเสริมการงานและการเงินเป็นอย่างดีครับ ผู้ที่มีกูครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้ความฮักจะดีจัดหนักจื่นหมื่นอบอุ่นความสัมพันธ์ดีครับ กูครอง ของคุณหรือแฟนของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีโจกประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนการร่วมทุนหรือการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนกับคู่ครองกับคนฮักครับ จะถูกโฉลกกับดวงชะตาของคุณ ลงทุนก็ดีค้าขายก็ได้อู้ได้ว่ามีคู่ครองมีแฟนเป็นโชคลาภให้กับดวงของคุณครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์โชคดีมีวาสนา ได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจครับ เป็นคนที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมคุณในการทำงานการประกอบอาชีพการทำธุรกิจกิจการให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินไปตัวกันครับ โดยในช่วงวันที่สองถึงสามธันวาคมนี้ดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวจุลลาภะที่แปลว่าโชคลาภลาภผลมาสถิตที่เรือนปัตตนิตำแหน่งเล็งลัคนาครับ ซึ่งคุณสามารถใจช่วงสองวันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันมงคลในการริเริ่มในการเริ่มต้นการทำงานการทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองกับแฟนของคุณได้ตัวครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านความฮักควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับหรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ หรือการบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรุณาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภเจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระเสาร์สถิตที่เรือนปุตตะ ฉะนั้นตลอดเดือนธันวาคม ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับลูกวันเกิดปีเกิดของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ หรือเลขเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนเลขเกี่ยวกับงานใหม่ของคุณครับ และดาวแห่งหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวจุลลาภะ ที่แปลว่าลาผลที่คนอื่นมอบให้ ในวันที่สิบหกธันวาคม ดาวพระจันทร์สถิตที่เรือนตนุในตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่งผลให้ช่วงนี้เลขเสริมดวงของคุณคือเลขเกี่ยวกับตัวเก่าเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขประจำตัวของคุณครับ ในเดือนธันวาคมนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับหรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ